มีชายหนุ่มชื่อกรอ เดินทางข้ามสะพานแห่งกรรมด้วยหัวใจหนักอึ้ง เขาถูกนำตัวมายังศาลของยมบาล ใจกลัวว่าจะต้องชดใช้สิ่งที่คิดร้ายไว้ในใจ เบื้องหน้าบัลลังก์สูง ยมบาลนั่งอย่างสงบ แววตาอ่านความคิดได้ กรอยกมือไหว้พลางถาม ข้าแค่คิดชั่วแต่ไม่ได้ทำ จะถูกตัดสินเหมือนคนที่ทำจริงไหม ยมบาลพยักหน้าช้าๆ แล้วหยิบสมุดกรรมขึ้นมาเปิด มนุษย์ทุกคนล้วนมีความคิดชั่วแล่นเข้ามาในใจ แต่สิ่งที่สำคัญคือเจตนาและการกระทำ กรอทำหน้าสงสัย แค่คิดผิดมันจะกลายเป็นกรรมหรือเปล่า ยมบาลอธิบาย เจตนาเป็นจุดเริ่มต้นของกรรม แต่การไม่ลงมือทำย่อมต่างจากคนที่คิดและทำ บนผนังศาลปรากฏภาพเงาของกรอในหลายฉาบ ครั้งที่คิดแค้น คิดอิจฉา คิดอยากทำร้าย แต่ในทุกฉากนั้น เขาเลือกที่จะหยุดตัวเอง ไม่ปล่อยให้ความคิดกลายเป็นการกระทำ เจตนาชั่วแม้ไม่ได้ลงมือ อาจเป็นแค่เมฆหมอกที่ลอยผ่าน แต่ถ้าเอาใจไปฟูมฟัก คิดชั่วซ้ำๆ วันแล้ววันเล่า แม้ไม่ทำก็สะสมเป็นกรรมบางเบา กรอย้อนคิดถึงชีวิตที่ผ่านมา หลายครั้งที่โกรธแค้นแต่ไม่เคยทำร้ายใคร ยมบาลยิ้มบาง เจ้ามีคุณค่าในความอดทนและรู้ผิดชอบชั่วดี การต่อสู้กับความคิดชั่วในใจเป็นเครื่องชี้วัดความกล้าและศรัทธาในความดี กรอค่อยๆ รู้สึกเบาใจ เห็นคุณค่าในสิ่งที่อดกลั้นไว้ มนุษย์ดีชั่วที่แท้ไม่ใช่ไร้ความชั่ว แต่คือคนที่รู้ทันและไม่ยอมให้ชนะใจ แสงรอบตัวเริ่มสว่างขึ้นเมื่อเขาเข้าใจหลักของเจตนา ยมบาลวางสมุดลง เจ้าจะไม่ตกนรกเพียงเพราะความคิด แต่จงระวังอย่าให้มันกลายเป็นตัวตน หมั่นฝึกใจตนเองให้รู้เท่าทัน ความคิดชั่วจะอ่อนกำลังลง กรอรับฟังด้วยใจสงบ เห็นแสงใหม่ในโลกหลังความตาย ยมบาลกล่าวทิ้งท้าย คนที่ต่อสู้กับใจตนเอง คือผู้สร้างบุญอันยิ่งใหญ่ กรอไหว้ขอบคุณ เข้าใจว่าทุกความคิดคือโอกาสเรียนรู้ เขาก้าวข้ามสะพานแห่งกรรมไปสู่ดินแดนใหม่ ด้วยหัวใจที่เบาสบาย เจตนาไม่ใช่เครื่องตัดสินทั้งหมด แต่คือทางแยกระหว่างตกนรกหรือได้เรียนรู้บนทางธรรม